คุณแม่ หิว หิวอะไรครับ โอ้ยเดี๋ยวลงไปได้ไหมคะ เดี๋ยวค่อยลงไปลงไปเดี๋ยวค่อยกอดได้ไหมนะ อะไรนะ เอามาดิครับมามาแม่มา เอามาสองพันมาแม่ให้กอดเดี๋ยวนี้เลยครับ ได้ครับ โอเคครับมาครับแม่
ถ่ายรูปนะถ่ายรูป
ขอบคุณครับคุณแม่ครับพอใจไหมครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ อะไรครับคุณแม่ บ้านปะอุ้ย พูดไม่ออกเลย โอเคครับผม อาจจะขออนุญาตประกาศสักนิดหนึ่งนะครับผม ทะเบียนรถนะครับ กอไก่ต่อเต่านะครับหนึ่งแปดสองสองสุพรรณบุรีนะครับขยับรถให้ด้วยนะครับผมย้ำนะครับ กอไก่ต่อเต่านะครับหนึ่งแปดสองสองนะครับสุพรรณบุรีนะครับเลื่อนรถให้ด้วยนะครับผมถ้า ภายในห้านาทีนี้ไม่เลื่อนรถนะครับจะเหลือแต่ล้ออะไหล่แล้วนะครับผม ครับคุณแม่ อ๋อจักรยานเจ้าว่าจะออกนะครับผมคุณแม่บอก ตกใจมันเลย อ่ะเปิดเพลงมาเลยดีกว่าครับ ปกติผมจะไม่ร้องเพลงช้านานขนาดนี้นะครับ ครับแม่ อ๋อหายแล้วครับคุณแม่ครับครับผมไม่เป็นไรครับผม โอ้โหไม่มีใครเลี้ยงเดี๋ยวผมเลี้ยงดูเองครับคุณแม่ <laughs> มา โอ้เขาบอกว่าอยากสนุกก็เลยเปลี่ยนเพลงให้เลย มา เอาแดนเซอร์ตามไม่ทันแล้วตอนนี้ฮะ ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงเด็ดดอกไม้ร่วมตอน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาร่วมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องสองสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนเอาไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลา ก่อนหน้าน้องจากคนนี้ ก่อนรักน้องชา น้องชาจงได้ปราณี หอมสักทีเถิดคนดีก่อนที่พี่จะจากไป พี่จะขอบคุณเสื้อด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่เรา คอแตกนะแม่โอ้ มันห้องอะไรขนาดนั้นผม เชื่อเฮ้ยมา ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ ไม่ถึงบังอ่อนขอลางามงอนด้วยอาวรณ์ไม่ลักซ้อน พี่อ่อนใจ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สนุกยาวนะลูก มาเฮ้ย ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองโสดความสาวให้น้ำใจไว้คอยใครเล่านะ พอเดียวก็แก่เกินการเมื่อเริ่มขึ้นทานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาก่อนไว้ชลา ย้อนยา แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน มา แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของ